มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดชลบุรีว่าให้ช่วยตามหาลูกสาววัย 12 ปีที่หายจากบ้านไปนานถึง 4 วันแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะ เบาะแสก็คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าลูกสาวเนี่ยนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างไปลงที่บางแสนก่อนจะหายตัวไปค่ะ จากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ โพสต์ข้อความว่าตามหาลูกสาวชื่อน้องวีนัทหรือน้ำฝนวัย 12 ปี ซึ่งหายไปจากคอนโดในศรีราชาตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมและติดต่อไม่ได้เลยนะคะ ทางครอบครัวก็ติดต่อไม่ได้ เพื่อนที่โรงเรียนก็ยังติดต่อน้องไม่ได้ พร้อมกับมีรูปของน้องน้ำฝนแนบมาด้วยค่ะ โดยมีชาวเน็ตนะคะที่เขาพบเห็นโพสต์นี้ก็เข้าไปคอมเมนต์แล้วก็แชร์ออกไป แต่ตอนนี้ก็ยังคงไร้วี่แววของน้องค่ะ จนผู้เป็นแม่นำคลิปจากกล้องวงจรปิดเข้ามาร้องสื่อมวลชนให้ช่วยตามหา โดยคุณนันจิยาสุขใสอายุ 43 ปี ซึ่งเป็นแม่ของน้องน้ำฝนที่หายตัวไป เธอนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ผู้สื่อข่าวดูค่ะ ก็พบว่าน้องน้ำฝนในภาพนะคะเนี่ยคือสวมชุดนักเรียนสีขาวกระโปรงสีน้ำเงิน เดินออกจากคอนโด ก่อนที่จะนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้าง ช่วงเวลาก็คือประมาณ 22:50 นาที แล้วก็ไปถึงวงเวียนบางแสนเวลาประมาณ 22:53 นาที จากนั้นค่ะ น้องเปลี่ยนชุดนะคะ จากชุดนักเรียนเป็นชุดธรรมดา ก็คือจะเปลี่ยนจากชุดนักเรียนเป็นเสื้อสีเทาคอกลมสวมกางเกงขาสั้น นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ มาที่บริเวณเซเว่นวงเวียนบางแสน แล้วหลังจากนั้นก็ไม่พบตัวน้องแล้วก็ติดต่อน้องไม่ได้อีกเลยค่ะ โดยคุณแม่ของน้องเล่าพร้อมน้ำตาเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นห่วงลูกมากไม่รู้ว่าลูกไปอยู่ที่ไหน เพราะว่าเธอกับลูกก็เพิ่งมาอยู่ได้ที่นี่เนี่ยเพียง 2 เดือน พยายามออกไปตามหาหลายวันแล้วแต่ก็ไม่เจอน้องค่ะ ทั้งโพสต์ลงโซเชียลแล้วก็ไปตามหาในโรงเรียน แล้วก็ถามตามกลุ่มเพื่อนและกลุ่มผู้ปกครองของเพื่อน แล้วก็คุณครู ก็ยังไม่มีใครพบเบาะแสหรือข้อมูลของน้องเลย ตอนนี้เนี่ยร่วม 4 วันแล้วนะคะ ที่น้องหายตัวไปค่ะ
เพราะน้องไม่มีเพื่อนที่ศรีราชาหรือบางแสนเลยค่ะ เพราะว่าน้องเป็น เด็กแล้วน้องแล้วก็มาอยู่นี่ได้แค่2 เดือนค่ะ เพราะฉะนั้น
ตอนนี้คุณแม่เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องมากใช่ไหม
เรื่องความปลอดภัยเลยค่ะ ขอให้ได้กลับมาพอแล้วค่ะ
เบื้องต้นเราก็ยังจับประเด็นไม่ได้นะว่าน้องเขาหายออกจากบ้านไปได้ยังไง
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพื่อนคุณครูอะไรที่โรงเรียนช่วยกัน ทุกคนแม้แต่ผู้ปกครองเพื่อนที่รู้จักกับเราก็แบบทุกคนช่วยเหลือหมดแล้วก็คือ ที่โรงเรียนไม่น่าจะไปกับเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ